สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนผลวิจัยจุฬาพบหมาแมวไทยติดโควิดในบ้านที่เจ้าของติดเชื้อแนะวิธีเลี่ยงเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกสี่รองศาสตราจารย์นายแพทย์ Thira Woratanarat คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์เฟซบุ๊กอ้างอิงถึงงานวิจัยจากทีมคณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรณีพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของสุนัขและแมวในไทยโดยระบุว่าล่าสุดมีงานวิจัยจากทีมสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรายงานในวารสารวิชาการเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาตรวจพบสุนัขสามตัวจากการตรวจสามสิบห้าตัวและแมวหนึ่งตัวจากการตรวจเก้าตัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยทั้งหมดที่ตรวจนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงในครัวเรือนที่มีเจ้าของติดเชื้อโควิด สิบเก้า สุนัขหนึ่งตัวมีอาการเล็กน้อยส่วนตัวอื่นที่ติดเชื้อนั้นไม่มีอาการข้อมูลข้างต้นก็ช่วยกระตุ้นให้เราตระหนักถึงความสำคัญว่าคนที่ติดเชื้อจะสามารถถ่ายทอดไปยังสัตว์เลี้ยงได้ดังนั้นหากมีอาการไม่สบายนอกจากควรจะแยกตัวออกจากสมาชิกในครอบครัวแล้วยังควรหลีกเลี่ยงการไปคลุกคลีกับสัตว์เลี้ยงในบ้านความรู้ปัจจุบันเราทราบดีว่ามีการติดเชื้อจากคนสู่สัตว์ได้มากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวตัวมิงเฟอร์เรตออตเตอร์เสือกวางเป็นต้นส่วนการถ่ายทอดจากสัตว์สู่คนนั้นแม้ตอนนี้เชื่อว่าอาจไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการแพร่ระบาดแต่กันไว้ดีกว่าแก้เพราะมีรายงานเกี่ยวกับการติดเชื้อจากตัวมิงไปสู่คนจากหลายประเทศทั่วโลกทั้งในอเมริกาเนเธอร์แลนด์โปแลนด์เป็นต้นการไม่ไปคลุกคลีกับสัตว์เลี้ยงเวลาเราไม่สบายนอกจากจะช่วยป้องกันสัตว์ไม่ให้ติดเชื้อและไม่เป็นตัวนำพาเชื้อโรคไปยังคนอื่นในบ้านที่จะเข้ามาสัมผัสหรือเล่นกับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยที่หยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้รับทราบกันเพราะปัจจุบันไทยเรามีจำนวนคนติดเชื้อใหม่ในแต่ละวันจำนวนมากโอกาสถ่ายทอดไปยังสัตว์ย่อมมีสูงขึ้นกว่าสมัยระลอกแรกผลลัพธ์ของการควบคุมการระบาดที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือนั้นไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนเท่านั้นท่านผู้ชมครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ